สวัสดีค่ะ วันนี้วันวาเลนไทน์ นาโอมิอยู่ที่ Swensen's แฟรนไชส์ตลาดต้นตาลขอนแก่น ในวันวาเลนไทน์นี้ก็อยากจะลองชิมไอศกรีมสูตรพิเศษดู เมนูนี้มีชื่อว่าภูเวียงไดโน่โรตีซันเดย์เซ็ตซึ่งมีขายเฉพาะสาขานี้เท่านั้น มีไอศกรีมกะทิ โรตีข้าวเหนียวมูน มีกะทิให้ราดด้วย และก็ออเดอร์เรียบร้อย ในระหว่างที่รอนามิจะวาดภาพใส่โทรศัพท์ ด้วยแอป Samsung Note ที่อยู่ในเครื่องนี่แหละ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แต่ต้องลองดู เริ่มแรกนามิก็จะเปิด Samsung Note ขึ้นมา และทำการสร้างโน้ตขึ้น พร้อมกับตั้งชื่อ แล้วก็จะคลิกไปที่ไอคอนลวดเสียบกระดาษนี้ มันก็จะขึ้นเมนูมากมายเลย นาโอมิจะอัปโหลดรูปเพื่อใช้เป็น background ให้คลิกที่ปุ่ม Image หรือรูปภาพ เดี๋ยวขอหารูปแป๊บ ได้มาแล้ว แล้วก็ขยายภาพให้ได้ขนาดตามต้องการ ทีนี้ที่เมนูข้างล่าง คลิกที่ปุ่มเส้นเพื่อเข้าสู่โหมดเขียน ก็จะมีพู่กันไฮไลท์และยางลบ เลือกปากกา ปรับไซส์ ก่อนหน้านี้เลือกสีไว้แล้วก็ทำการระบายได้เลย อันนี้ก็จะเป็นเค้กชั้นแรก มาที่เค้กชั้นที่สอง ซึ่งการวาดภาพในโน้ตจะไม่มีการแบ่ง layer เราต้องวาดทับกันไปเลย ถ้าเราระบายแล้วไม่โอเคล่ะ เราจะกดลูกศรกลับเพื่อ undo และก็วาดใหม่ เค้กที่นาโอมิจะวาดจะมีทั้งหมด สาม ชั้น ก็จะระบายแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ พอเสร็จแล้วก็จะมาทำการตัดเส้นเพื่อความสวยงาม เปลี่ยนสี และก็ลงเส้นเลย นาโอมิใช้นิ้ววาดล้วนๆเลย อาจจะยากนิดนึงเพราะนิ้วมันไปบังเส้น ต้องแก้ใหม่ ตัดเส้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ได้แก้หลายรอบอยู่กว่าจะได้เส้นที่สวยอย่างนี้ แต่รูปสำเร็จเราจะไม่ให้เห็นเส้น เราจะวาดครีมปิดทับลงไป ก็จะมีชุดจานสีให้เลือก แต่เลือกได้แค่สี่แบบ ในจานสีที่เราเลือกมีแบบที่เราจะใช้อยู่แล้ว เลือกสีของครีม ลงครีมให้สีครีมมันเด่น ลงครีมเรียบร้อยก็จะทำการตกแต่งหน้าเค้ก จานสีสีแบบที่นาโอมิเลือกมาในตอนแรก มันไม่มีสีที่นาโอมิจะใช้ตกแต่งเค้ก ก็เลยเปลี่ยนเซตจานสีใหม่ เป็นสีโทนหวาน และเราก็จะไปจานสีโทนหวานที่เลือกไว้เมื่อกี้ ก็จะใช้เป็นสี hot pink ซูมเข้าไปเพื่อให้ระบายละเอียดยิ่งขึ้น และนี่คือหน้าขนมเค้กในวันวาเลนไทน์ และก็จะบีบเส้นครีมระหว่าง layer จะทำการเปลี่ยนปากกาเป็นหัวแหลม และเปลี่ยนสี ตกแต่งเส้นระหว่างเค้ก และสุดท้ายเค้กของเราจะต้องมีสตรอเบอรี่ ก็จะเลือกสีแดงแต่ไม่เข้มมาก ไม่งั้นมันจะกลมกลืนไปกับ background เปลี่ยนปากกาหัวแหลมเป็นปากกาลูกลื่น และก็จุดบนสตรอเบอรี่ และก็จะวาดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มเค้ก และมีแต่งเอฟเฟกต์เล็กน้อย นี่ไง เค้กวันวาเลนไทน์ของนาโอมิ เราจะมาเซฟไฟล์ภาพกัน ไปที่จุดสามจุดขวาบน เลือกไปที่เซฟเป็นไฟล์ มีให้เราเลือกว่าต้องการเซฟเป็นไฟล์แบบไหน ทั้งรูปภาพหรือ พี ดี เอฟ ก็ได้ แต่เราจะมาเซฟเป็นรูปภาพ ไปที่โฟลเดอร์ที่ต้องการ ตั้งชื่อไฟล์ และเซฟ พอมันขึ้นว่าเซฟแล้วเราจะไปที่โฟลเดอร์ที่เราเซฟไฟล์ไว้ เราจะมาดูภาพที่เราวาดกัน เรียบร้อย ไอศกรีมของนาโอมิมาถึงแล้ว น่ากินมากๆเลย ต่อไปนาโอมิจะมาแชร์คอนเทนต์อะไรนั้น อย่าลืม Subscribe ช่องและ Follow ตามช่องทางต่างๆข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้ขอไปกินไอศกรีมภูเวียงก่อน บ๊ายบายค่ะ